ระบุสถานะ
ครับ
กับคนข้างๆที่เราชอบแอบถ่ายคลิปเขาแกล้งเขาหรือเรา
โอ้ เราสองคนเองอะยังไม่กดดันกันเองเลย
ค่ะ
อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาทั่วไป เหมือนที่คนอื่นเขาใช้เรียนรู้แล้วก็ศึกษากันไปเขารู้ครับว่าโอบเป็นคนที่เอ่อโอบไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง
อืม
แล้วโอบก็รู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ โอบก็บอกเขาอยู่เสมอ ว่า เธอคือความสุขของเรา
บทบาทไหนในวงการที่โอบชอบที่สุดณวันนี้
ณวันนี้เหรอครับ
ค่ะ
มันก็คงจะมาโฟกัสที่เรื่องเพลงแหละครับ
อืม
โอบเจออุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า โห มันไปถึงมันมาถึงขั้นที่โอบรู้สึกว่า เราไม่ปล่อยมันแล้วไหม ทำไมศิลปินคนอื่นมัน ดูไม่เหนื่อยขนาดเราอะ
อืม
มันมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่า เชี่ย หรือว่ากูไม่ทำมันต่อแล้วดีวะ วันนี้มันไม่ใช่ความสุขของเราแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ แล้วรู้สึกว่า มันเคยมาถึงจุดนั้นครับ
อืม
มันเคยมาถึงจุดนั้นแล้วเรารู้สึกว่า อืม หรือเราพอแค่นี้ดีวะ
หลังไมค์ Uncensored ทาง Youtube COOLISM